แน่นอนว่าความพร้อมก็พร้อมอยู่แล้วครับเยงแน่ว่าวันนี้ก็มาเป็นการที่เราต้องซ้อมและจูงกับเพื่อนอย่างที่เจเคยพูดไปเสมอว่าจริงๆแล้วมันก็สําคัญไหมมันก็สําคัญกับทีมอยู่แล้วครับเยงแต่ว่าผมรู้สึกว่าการลงไปเล่นในสนามมันก็คือทุกคนสามารถเป็นกัปตันก็คือทุกท,ท,ทุกคนสามารถเป็นผู้นําในสนามได้นอกสนามเราก็เหมือนเดิมนะครับความสัมพันธ์สุดท้ายถ้าความสัมพันธ์เราดีผมว่ามันก็เชื่อมถึงการเล่นทุกอนที่ดีได้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญ ก็วันนี้เพิ่งเจอกันแค่ตอนประชุมและทานข้าวครับหลังจากนี้พอได้เล่นฟุตบอลด้วยกันเราก็จะพูดหยอกยอ,กยอกคุยเล่นแน่นอน mm hmm. ก็ถามว่ามีไหมสุดท้ายแล้วนักฟุตบอลที่ม้เล่นานานๆมาก็อาจจะมีขาดเกมในแมตช์ทิพไปแต่ถามว่าความมั่นใจเราหมดไปเลยไหมผมว่ามันก็ไม่ได้หมดไปนะแล้วก็ผมเชื่อว่าเบสิกทักษะผมก็ยังมีมอยูยนะ่และแน่นอนว่าผมก็มีความกระหายที่อยากจะเล่นทีมชาติอยู่นะผมรู้สึกดีใจแต่ตอนเจออยู่ในโรงแรมนะครับพวกเราก็าคุยเล่นกันตลอดแลวคือ หลายหลายคนที่สนิทก็อาจจะไม่ได้มาในชุดนี้ก็มีน้าใหม่น้องๆมาสุดท้ายแล้ววันที่ผมเป็นเด็กในวันนั้นน่ะที่พึ่งขึ้นมาเจอพุ่พี่มันอาจจะมีความเก่งอยู่แล้วแหละแต่วันนี้เราเป็นซีเนียสุดท้ายทำไงก็ได้ให้น้องสามารถที่จะเล่นให้ได้ความบายใจที่สุดให้น้องมีความการเล่นให้น้องโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดมันค่อนข้างเป็นที่เป็นนัดที่สําคัญมากๆครับการที่เราไปเยือนสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้เล่นในบ้านมาหลายเกมแล้วแต่การไปเยือนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องโฟกัสเพื่อที่จะเอาสามแต้มกลับมาซึ่งมันก็สาคัญในเกมวีฟ่าเดย์นะครับแล้วก็ปีแล้วเหมือนเราก็ไปแพ้ไต้หวันมาแล้วปีนี้เราไปเยือนเขาสุดท้ายแล้วเราต้องชนะเดียวครับไม่ว่าจะเป็นไต้หวันฮ่องกงแต่ไม่อยากมองว่าแรนด์กิ้งเขาต่ำกว่าเราจริงแต่ท้ายการเล่นในสนามในแต่ละนัดอะ่ะมันก็ต่างกันแน่นอนว่าเราก็ต้องเต็มที่เพื่อชชนะของทุกคนนะ